สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับสู่ LaoKornNorn ค่ำคืนนี้ อากาศรอบตัวคุณเป็นอย่างไรบ้างครับ รู้สึกเย็นสบาย หรือรู้สึกอึดอัด คุณเคยรู้สึกถึงน้ำหนักที่มองไม่เห็นไหมครับ น้ำหนักที่ไม่ได้อยู่บนบ่า แต่เป็นน้ำหนักที่กดทับอยู่ในอากาศ ในความเงียบ ในความรู้สึก ในดินแดนทางตอนเหนือสุดของสยาม จังหวัดเชียงราย ดินแดนที่โอบล้อมด้วยขุนเขาสลับซับซ้อน ม่านหมอกที่ลอยอ้อยอิ่ง ปกคลุมยอดดอยในยามเช้า สร้างภาพที่งดงาม ราวกับดินแดนในฝัน แต่คุณรู้ไหมครับ ท่ามกลางความงดงามนั้น มีบางสถานที่ที่ถูกซุกซ่อนไว้ในเงามืดของตำนาน สถานที่ที่แม้แต่แสงตะวันก็ดูเหมือนจะส่องลงไปไม่ถึงใจกลางของมัน ชาวบ้านในพื้นที่บางแห่งพูดถึงผืนป่าแห่งหนึ่ง พวกเขาไม่ได้เรียกมันด้วยชื่อทางการ แต่เรียกมันด้วยประสบการณ์ ด้วยความยำเกรงที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น พวกเขาเรียกมันว่า ป่าผีถ่วง แค่ชื่อก็ชวนให้ขนลุกแล้วใช่ไหมครับ ถ่วง คำคำนี้มีความหมายที่หนักอึ้งอยู่ในตัวของมันเอง มันไม่ใช่แค่ผีบังตาที่ทำให้เราเดินวน ไม่ใช่ผีหลอกที่โผล่มาให้ตกใจ แต่ผีถ่วง มันคือความรู้สึกของการถูกเหนี่ยวรั้ง ถูกดึง ถูกฉุดให้จมดิ่งลงไปในบางสิ่งที่มองไม่เห็น คืนนี้ LaoKornNorn จะพาคุณเดินทางไปยังชายขอบของผืนป่าลึกลับแห่งนี้ ป่าที่ว่ากันว่า ใครก็ตามที่กล้าหยามย่ำเข้าไป จะไม่ได้รู้สึกหลงทางเพียงอย่างเดียว แต่จะรู้สึกถึงน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นทีละน้อย น้ำหนักที่กดลงบนบ่า น้ำหนักที่ถ่วงข้อเท้า น้ำหนักที่สูบเอาเรี่ยวแรงและความหวัง จนกว่าคุณจะก้าวต่อไปไม่ไหว นี่คือเรื่องราวของอาถรรพ์แห่งป่าผีถ่วง ขอให้คุณครับ เตรียมใจให้พร้อมครับ
ผืนป่าในจังหวัดเชียงรายนั้นมีมากมายนับไม่ถ้วน บางแห่งเป็นป่าเศรษฐกิจ บางแห่งเป็นอุทยานที่สวยงามต้อนรับนักท่องเที่ยว แต่ป่าผีถ่วงไม่ใช่สถานที่แบบนั้นครับ มันเป็นป่าดงดิบที่ยังคงความดิบและดุไว้อย่างสมบูรณ์ มันซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาที่การเดินทางเข้าถึงเป็นไปอย่างยากลำบาก ว่ากันว่าแค่เพียงคุณไปยืนอยู่ที่ปากทางเข้าป่า คุณก็จะรู้สึกถึงความแตกต่างได้ในทันที อากาศที่เคยร้อนอบอ้าวภายนอกจะเย็นเยียบลงอย่างฉับพลัน ไม่ใช่ความเย็นสบายจากร่มไม้ แต่เป็นความเย็นชื้นที่คล้ายกับไอเย็นจากหลุมลึกใต้ดิน เสียงจักจั่นเรไรที่เคยดังระงมจากป่ารอบข้าง จะเงียบสนิท ราวกับมีใครมาบีบปิดสวิตช์ทุกชีวิตในนั้น และสิ่งที่ทุกคนที่เคยไปแค่เฉียด พูดเป็นเสียงเดียวกันคือ อากาศที่นั่นมันหนัก มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายยากครับ มันเหมือนแรงกดอากาศที่เพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติ หูของคุณจะเริ่มอื้อ ลมหายใจจะเริ่มติดขัด และคุณจะรู้สึกเหมือนมีแผ่นหินขนาดมหึมาลอยอยู่เหนือหัว กดทับทุกสิ่งทุกอย่างให้แนบชิดติดดิน นี่เป็นเพียงแค่คำเตือนแรกจากผืนป่า คำเตือนที่บอกว่า อย่าเข้ามา ตำนานของป่าผีถ่วงนั้นเก่าแก่ครับ เก่าแก่จนแทบไม่มีใครจำได้ว่าเรื่องเล่าเริ่มแรกมาจากจุดไหน บางคนว่ามันเริ่มมาจากโศกนาฏกรรมของขบวนคาราวานพ่อค้าในสมัยโบราณ ที่เดินทางลัดเลาะผ่านช่องเขานี้เพื่อหนีการตรวจตรา แต่ด้วยความโลภพวกเขาบรรทุกของหนักเกินไป และผืนป่าแห่งนี้ก็ไม่ได้ต้อนรับพวกเขา ตำนานเล่าว่าพื้นดินในป่าแห่งนี้มีลักษณะพิเศษบางอย่าง มันเป็นดินชุ่มน้ำ เป็นหล่มโคลนดูดที่ซ่อนอยู่ใต้ใบไม้แห้งกรอบ ขบวนคาราวานที่เหนื่อยล้า ทั้งคน ทั้งม้า ทั้งเกวียนที่บรรทุกทรัพย์สมบัติ ค่อยๆถูกถ่วงให้จมหายไปทีละน้อย ทีละน้อย เสียงกรีดร้อง เสียงตะเกียกตะกาย ถูกความเงียบของป่ากลืนกินไปจนหมดสิ้น นับตั้งแต่นั้นมา วิญญาณของพวกเขา ทั้งวิญญาณคนและสัตว์ที่ตายอย่างทรมาน พร้อมกับวิญญาณของความโลภที่ยังคงยึดติดอยู่กับสมบัติ ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในป่าแห่งนั้น พวกเขาไม่ได้หลอกหลอนใคร แต่พวกเขาทวงทุกชีวิตที่ล่วงล้ำเข้าไป ด้วยความรู้สึกเดียวกันที่พวกเขาประสบ ความรู้สึกที่ถูกดึงให้จมลงไปในความมืดมิด อีกตำนานหนึ่งก็ฟังดูน่าพระพรึงไม่แพ้กัน บางก็ว่าที่แห่งนี้เคยเป็นลานประหารในยุคโบราณ ไม่ใช่การประหารแบบปกติ แต่เป็นการสังเวยหรือบูชายัญต่อเจ้าป่าเจ้าเขาที่ดุร้าย ในสมัยที่ผู้คนยังเชื่อในอำนาจลึกลับ เมื่อเกิดภัยพิบัติหรือโรคระบาด พวกเขาจะคัดเลือกเหยื่อ แล้วนำมามัดกับหินก้อนใหญ่ แล้วถ่วงร่างนั้นลงไปในบึงหรือหนองน้ำลึกลับที่อยู่ใจกลางป่า เสียงสุดท้ายของเหยื่อเหล่านั้น คือเสียงที่อ้อนวอนขอชีวิต แต่สิ่งที่ได้รับกลับมา มีเพียงความเย็นเยียบของน้ำและน้ำหนักของหินที่ดึงพวกเขาสู่ก้นบึ้ง วิญญาณเหล่านั้นเต็มไปด้วยความอาฆาต พวกเขาไม่เคยไปไหน และพร้อมที่จะถ่วงทุกคนที่ย่างกรายเข้าไป เพื่อให้มารับรู้ถึงความทรมานที่พวกเขาได้รับ ไม่ว่าตำนานไหนจะเป็นเรื่องจริง หรืออาจไม่จริงเลยสักเรื่อง แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านในละแวกนั้นยึดถือปฏิบัติกันมาโดยตลอดคือ ห้ามเข้าป่าแห่งนั้นหลังตะวันบ่ายคล้อย และหากไม่จำเป็น ก็อย่าได้คิดจะเข้าไปเลย เพราะอาถรรพ์ของมันไม่ได้รอให้คุณหลงทางก่อน มันเริ่มทำงาน ทันทีที่คุณก้าวเท้าแรกผ่านแนวไม้เข้าไป
ความน่ากลัวของป่าผีถ่วง ไม่ใช่แค่ตำนานลอยๆครับ แต่มันถูกตอกย้ำด้วยเรื่องเล่าประสบการณ์ตรงจากผู้ที่เคยลองดี หรือจำเป็นต้องเข้าไป และส่วนใหญ่ พวกเขากลับออกมาในสภาพที่ไม่เหมือนเดิม บางคนก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลย เรื่องที่หนึ่งพรานผู้ท้าทาย มีเรื่องเล่าถึงพรานป่าคนหนึ่ง ขอสมมุติชื่อว่าพรานบุญ พรานบุญเป็นคนต่างถิ่น ย้ายมาอาศัยอยู่กับภรรยาในหมู่บ้านใกล้ๆป่าแห่งนั้น เขาเป็นพรานที่มีฝีมือ ช่ำชองการเดินป่า และแน่นอน เขาไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางเทวดา เมื่อพรานบุญได้ยินกิตติศัพท์ของป่าผีถ่วง เขากลับหัวเราะ เขาบอกกับชาวบ้านว่า มันก็แค่ป่าที่พวกคุณขี้ขลาดกันไปเอง ที่ว่าหลงก็เพราะไม่ชำนาญทาง ที่ว่าหนักก็เพราะใจมันฝ่อ ชาวบ้านได้แต่เตือน แต่พรานบุญไม่ฟัง เย็นวันหนึ่ง เขาได้ยินเสียง นกกระทาป่า ร้องมาจากชายป่าแห่งนั้น ซึ่งเป็นนกที่หายาก เขาจึงสะพายปืนคว้ามีดเดินป่า และเดินดุ่มๆเข้าไปในป่าต้องห้าม โดยไม่ฟังคำทัดทานของภรรยา ช่วงแรกที่เขาเข้าไป ทุกอย่างดูปกติ ป่าก็เหมือนป่าทั่วไป เขารู้สึกท้าทาย ไหนล่ะ ผีถ่วง เขายังคงตามเสียงนกกระทาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเขารู้สึกว่าเสียงนกมันเริ่มบ่น มันร้องอยู่ข้างหน้า พอเขาเดินตามไป มันก็ไปร้องอยู่ข้างหลัง พอเขาหันกลับ มันก็ไปร้องอยู่ข้างซ้าย พรานบุญเริ่มหงุดหงิด และนั่นคือตอนที่เขารู้สึกถึงมัน ความหนักอึ้ง มันไม่ได้มาแบบทันใดทันใด แต่มันค่อยๆ คืบคลานเข้ามา เริ่มจากเป้สะพายหลังที่ปกติเขาสะพายจนชิน กลับรู้สึกว่ามันหนักขึ้นหนักขึ้น เหมือนมีใครเอาหินมาใส่เพิ่มทีละก้อน เขาพยายามฝืนเดินต่อ แต่คราวนี้มันมาอยู่ที่ข้อเท้า ขาทั้งสองข้างของเขา มันหนักเหมือนเขากำลังเดินลุยน้ำที่สูงถึงเอว ทั้งๆที่พื้นดินตรงนั้นมันแห้งสนิท พรานบุญเริ่มหายใจหอบ เหงื่อแตกพลั่ก ทั้งที่อากาศในป่านั้นเย็นยะเยือก เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า ตะวัน มันยังคงอยู่ที่เดิม มันไม่บ่ายคล้อย ราวกับเวลาในป่าแห่งนี้ถูกถ่วงให้ช้าลง เขาทิ้งเป้ เขาคิดว่าเป้มันหนัก แต่เมื่อทิ้งไปแล้ว ความรู้สึกหนักอึ้งที่บ่า มันไม่หายไป มันกลับยิ่งกดทับลงมา เขารู้สึกเหมือนมีมือ มือที่มองไม่เห็น นับร้อยนับพันมือกำลังจับ กำลังดึง กำลังถ่วงเขาไว้ พรานบุญเริ่มสติแตก เขาวิ่ง แต่การวิ่งของเขามันเหมือนการวิ่งในฝันร้าย ขามันก้าวไม่ออก มันหนักเหมือนถูกโซ่ตรวนล่ามไว้ เขาล้มลุกคลุกคลาน มีด ปืน ที่เขาเคยภูมิใจนักหนา ตอนนี้มันหนักเกินกว่าจะถือไว้ เขาสลัดมันทิ้ง เสียงหัวเราะ เขาได้ยินเสียงหัวเราะ เป็นเสียงทุ้มต่ำ เย็นเยียบ ดังมาจากรอบทิศทาง มันหัวเราะเยาะในความพยายามของเขา พรานบุญรู้ตัวแล้วว่าเขาเจอดี เขาไม่ได้หลงทาง แต่เขากำลังจะตายเพราะหมดแรง ในวาระสุดท้าย เขานึกถึงคำสอนของคนเฒ่าคนแก่ เขาทรุดตัวลงคุกเข่า ยกมือท่วมหัว ทั้งๆที่ร่างกายหนักอึ้งแทบจะพยุงตัวเองไม่ไหว เขาเปล่งเสียงขอขมา เจ้าป่าเจ้าเขา ผีสางนางไม้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ลูกช้างผิดไปแล้ว ลูกช้างลบหลู่ ลูกช้างขอขมา อย่าได้เอาชีวิตลูกช้างไปเลย อย่าได้ถ่วงลูกช้างไว้เลย เขากราบลงกับพื้นดินที่เย็นชืดและชื้นแฉะ ว่ากันว่าทันทีที่หน้าผากของเขาแตะพื้น ความรู้สึกหนักอึ้งทั้งหมดก็หายวับไปในพริบตา อากาศกลับมาเป็นปกติ ความหนักอึ้งที่กดบ่าที่รั้งขาหายไปราวกับไม่เคยมีอยู่ พรานบุญรีบลุกขึ้น ไม่กล้าแม้แต่จะหันไปเก็บอาวุธหรือสัมภาระ เขาวิ่ง วิ่งอย่างไม่คิดชีวิต คราวนี้เขาวิ่งได้ เขาวิ่งตรงดิ่ง และน่าประหลาด เขาพบทางออกจากป่าในเวลาไม่ถึงสิบนาที ทั้งๆที่เขาจำได้ว่าเขาเดินเข้ามาลึกมาก พรานบุญโผล่ออกมาที่ชายป่า ในสภาพที่มอมแมม ตาเหลือกโพลง เขากลิ้งหลุนหลุนออกมา แล้วนอนหอบ ชาวบ้านที่เห็นรีบวิ่งเข้าไปช่วย ภรรยาของเขาร้องไห้ เพราะนี่มันสามวัน สามวันแล้วที่พรานบุญหายเข้าไปในป่า แต่สำหรับพรานบุญ เขามั่นใจว่าเขาเข้าไปแค่ไม่กี่ชั่วโมง หลังจากวันนั้น พรานบุญก็จับไข้หัวโกรน และเลิกเป็นพรานไปตลอดชีวิต เขากลายเป็นคนเงียบขรึม หวาดกลัวความมืด และมักจะพึมพำคนเดียวว่า มันยังถ่วงอยู่ มันยังอยู่ที่ขา เรื่องที่สอง เสียงเรียกที่ก้นเหว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานัก เกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นที่เข้าไปล่าท้าผี พวกเขาได้ยินกิตติศัพท์ของป่าผีถ่วงจากอินเทอร์เน็ต และด้วยความคึกคะนอง พวกเขาจึงนัดกันไปพิสูจน์ กลุ่มวัยรุ่นนี้มีสี่คน เตรียมไฟฉาย กล้องวิดีโอ และอุปกรณ์สื่อสารมาพร้อม พวกเขาเดินเข้าไปในป่าตอนพลบค่ำซึ่งเป็นเวลาที่ชาวบ้านห้ามเด็ดขาด พวกเขาถ่ายคลิป พูดจาท้าทาย ไหน ผีถ่วงออกมาถ่วงพวกเราหน่อย และป่าก็ตอบสนองพวกเขา เริ่มจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด ดับพร้อมกัน ไฟฉายที่เพิ่งเปลี่ยนถ่าน ดับสนิท มือถือหน้าจอดำมืด กล้องวิดีโอหยุดทำงาน ความมืดเข้ามาปกคลุมพวกเขาทันที พวกเขาเริ่มตื่นตระหนก ตะโกนเรียกกัน แต่เสียงของพวกเขามันอู้อี้ เหมือนพูดอยู่ในน้ำ และน้ำหนักก็เริ่มมา คราวนี้มันไม่ได้มาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันกระแทกลงมา เหมือนมีอะไรบางอย่างตกลงมาจากฟ้า ทับร่างของพวกเขาทั้งสี่คน ทุกคนล้มลงกับพื้น รู้สึกเหมือนถูกตรึง ขยับตัวไม่ได้ หายใจไม่ออก หนึ่งในกลุ่มพยายามคลาน แต่เขากลับรู้สึกว่าพื้นดินที่เขาคลาน มันยุบตัวลง มันกลายเป็นโคลน ทั้งทั้งที่ฝนไม่ได้ตก โคลนนั้นกำลังดูดและถ่วงเขาลงไป เพื่อนอีกคนเห็นท่าไม่ดี พยายามดึงเพื่อนไว้ แต่แรงถ่วงนั้นมหาศาล และทันใดนั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียง มันเป็นเสียงผู้หญิง ร้องไห้ สะอึกสะอื้น ดังมาจากที่ไกลๆ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันถูกถ่วง ฉันหนัก ด้วยความกลัว หรือความสงสาร หรืออะไรก็แล้วแต่ วัยรุ่นคนนั้นตะโกนกลับไปว่า อยู่ที่ไหน เสียงนั้นตอบกลับมาทันที แต่คราวนี้มันไม่ได้อยู่ไกล มันดังอยู่ที่ข้างหูของเขา อยู่ตรงนี้ สิ้นเสียงนั้น วัยรุ่นคนนั้นก็กรีดร้องสุดเสียง เขารู้สึกเหมือนถูกกระชากอย่างแรง ตกลงไปในอะไรบางอย่าง เพื่อนที่เหลืออีกสามคน สติแตก พวกเขาลืมความหนัก ลืมทุกอย่าง คลาน วิ่ง หนีตายออกมาจากป่า โดยไม่รู้ทิศทาง โชคดี หรือโชคร้ายก็ไม่ทราบ พวกเขาวิ่งทะลุออกมาจากป่าได้ แต่สภาพก็สะบักสะบม พวกเขาแจ้งตำรวจ แจ้งกู้ภัยว่าเพื่อนหายไป ทีมค้นหาใช้เวลาตลอดทั้งคืนและทั้งวันรุ่งขึ้น แต่ก็ไม่พบอะไร ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีหล่มโคลน ไม่มีอะไรเลย จนกระทั่งหนึ่งในทีมกู้ภัย สังเกตเห็นเหวตื้นๆ ที่ถูกพงหญ้าปกคลุมไว้ เมื่อพวกเขาชะโงกหน้าลงไปดู พวกเขาก็พบ ร่างของวัยรุ่นที่หายไป เขานั่ง พิงกับผนังเหว ตาเบิกกว้าง ตัวแข็งทื่อ แต่ที่น่าสยดสยองที่สุดคือ บนตักของเขา และรอบๆข้อเท้าของเขา มีก้อนหิน ก้อนหินขนาดกำมือ วางเรียงรายซ้อนทับกัน ถ่วงร่างของเขาไว้เป็นจำนวนนับร้อยร้อยก้อน ก้อนหินที่ไม่มีทางที่คนคนเดียว จะยกมาวางบนตัวเองได้ เรื่องเล่าเหล่านี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวของประสบการณ์ที่ผู้คนร่ำลือเกี่ยวกับป่าผีถ่วงแห่งนี้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่การได้เห็นวิญญาณ แต่เป็นการรู้สึกถึงมัน ความหนักอึ้งที่เกิดขึ้นในป่าแห่งนั้น นักวิทยาศาสตร์อาจจะพยายามอธิบายว่ามันอาจจะเป็นพื้นที่ที่มีก๊าซพิษบางอย่าง ที่หนักกว่าอากาศ กดทับอยู่ใกล้พื้นดินทำให้หายใจลำบาก และเกิดอาการประสาทหลอน หรือบางคนอาจจะบอกว่ามันเป็นสนามแม่เหล็กที่ผิดปกติ ที่ส่งผลต่อระบบประสาททำให้รู้สึกหนัก และทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ล้มเหลว แต่สำหรับชาวบ้านและผู้ที่เคยเผชิญหน้ากับมัน พวกเขารู้ดีว่ามันไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ มันคืออาถรรพ์ มันคือพลังงาน พลังงานด้านลบ ที่สั่งสมมาจากความตาย ความทรมาน และความอาฆาตที่ฝังรากลึกอยู่ในผืนดินแห่งนั้น เจ้าป่าเจ้าเขาที่นี่อาจจะไม่ได้ดุร้ายโดยสันดาน แต่พวกเขาทำหน้าที่ปกป้องสถานที่แห่งนี้ ไม่ให้ใครเข้าไปรบกวนวิญญาณที่ถูกกักขังไว้ การถ่วงอาจจะเป็นคำเตือนแรก พวกเขาถ่วงเราเพื่อให้เรารู้สึก เพื่อให้เรากลัว และเพื่อให้เราถอย แต่ถ้าหากเรายังดึงดัน ถ้าหากเรายังลบหลู่ การถ่วงนั้นก็จะเปลี่ยนจากคำเตือน เป็นการลงทัณฑ์ พวกเขาจะถ่วงจนกว่าเราจะก้าวขาไม่ออก พวกเขาจะถ่วงจนกว่าเราจะหมดเรี่ยวแรง และพวกเขาจะถ่วงจนกว่าร่างกายของเราจะจมลง กลายเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่า เป็นอีกหนึ่งวิญญาณที่ต้องวนเวียนแบกรับความหนักอึ้งนั้นตลอดไป ผืนป่าทุกแห่งมีความลับของมัน มีจิตวิญญาณของมัน ป่าผีถ่วงที่จังหวัดเชียงรายก็เช่นกัน มันยังคงอยู่ที่นั่น เงียบสงบ และหนักอึ้ง รอต้อนรับผู้มาเยือนที่หัวใจไม่ได้มีความเคารพยำเกรงมากพอ สำหรับคืนนี้ LaoKornNorn ก็หวังว่าคุณจะหลับฝันดี แต่อย่าลืมสังเกตนะครับ ว่าผ้าห่มของคุณคืนนี้ มันหนักผิดปกติหรือเปล่า อยากให้เราทำเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้วย สำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ